เที่ยวไปโตไป
วิดีโอ
พ่อกดแบบก็เปิดเรียน บ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย นู่นมีปะดิ ฝั่งนู้นมีปะจัน
ฝั่งนู้นมีพระอาทิตย์ฝั่งนี้มีพระจันทร์
พระอาทิตย์
เห็นพระอาทิตย์เนี่ย
พระจันทร์
พูดในกล้อง
เอาขิมเริ่มร้องตั้งแต่แรกเลย
อ่ะขิมร้อง
มันเป็น น้ำกระนองเต็มทีวัวเก่าตั้งยายกายยิงตาลุกกันจึงมันลอยกระทง ยอยยอยกระทงยอยยอยกระทงบุญกระทงกระอะไรกระทงบุญกระทงยอย อะไร
เนี่ยน่ารัก
เฮ้ยเปื้อนแล้วเปื้อนแล้ว
จ๋าบอกว่าไปเหนือเมฆแฟมิลี่ก็โอเคนะ
เปื้อนแล้วเปื้อนแล้ว
ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยที่เราผ่านมาพ่อ
งาม
ตอนแรกคุณนึกว่าเหนือเมฆนึกว่ามันทำตึกสูง
มันจะเป็น ไม่มันจะเป็น
ไม่จับมือ
ที่ขี่จักรยานแต่แม่คิดว่าคนน่าจะเยอะมาก
สวัสดีพี่น้อง
ทำไม
เราลองแวะไปดูเหนือเมฆก่อนก็ได้
เดี๋ยวเห็นขี้มูกไหมน่ะ
ไม่เห็นนะ
มันมีของเล่นแต่ว่า
อาทิตย์ที่วันนี้เป็นคน
เฮ้ย <laughs> อันนี้เป็นพี่คุณเหรอ อันนั้นเป็นกิ้มเหรอ
ใช่
มีของขวัญด้วย
ขึ้น
ก็เป็นก็จบละ
พอจบ
กินไปเลยไม่ได้ใส่เลย นั่งโต๊ เที่ยวเกินครึ่งมาอยู่ที่นี่หมดแล้วจ้า ว้าว ขิมเดินเลย พ่อให้ขิมเดินเลย ขิมเดินได้ เออ เดินได้ ขิมเดินกับพี่เลยค่ะ ไปเลย
ไม่เป็นไร
ขิมเหนื่อยแล้วเหรอ
แล้วกูจะให้แม่อุ้ม
โอ้ ขิม เฮ้ย พี่คุณดูจากตรงนี้ดิ โอ้
แม่ดูสิ
เออเอาขิมนั่งลงขิมนั่งเขย่าไป พี่ยังไม่กล้า พี่บอกพี่ไม่ไหว ขอเป็นผู้ชมก่อนใช่ไหมครับ ไม่ไหวจริงๆใช่ไหมครับ
มันไม่ไหวจริงๆ
<laughs> เดี๋ยวรอพ่อ พ่อกำลังขึ้นไปแล้ว
เมื่อเช้าที่พัก
กินไม่อิ่ม
อาหารมาช้า8 โมงเลย แล้วก็กินไม่อิ่ม มันเย็นหมดแล้วอะ
ข้าวต้ม แล้วก็เบคอนมันชืดไปหน่อย
ข้าวต้มก็ไม่อร่อย
มันเย็นอากาศมันเย็นด้วยมั้ง
ใช่ เมื่อเช้า ที่พักก็โอเค แต่ว่า เรื่องอาหารเขาอาจจะแบบไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาก แต่ว่าวันเนี้ย ตอนเนี้ยที่พามากินร้าน ครัวนครปฐมอะ อร่อย อร่อยมากเลย ถ้าเกิดมาเอา
ใช่อร่อยนะ
ใครจะมาเขาค้อก็แวะที่นี่ได้นะครับ แล้วก็ ไก่ทอดของพี่คุณอะ
อร่อยไม่อร่อยดูเลย เนี่ย
พี่คุณเป็นคนชอบกินไก่ทอดทุกร้าน
รีวิวที่จริงใจ
ไก่ทอด
ใช่ คุณรีวิวไก่นะครับ
อร่อยมากครับให้ติดหนึ่งอันดับให้พันล้านดาวครับ
โอ้โห พันล้านดาวเลยเหรอ
นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกเป็นไงครับ เต็ม 5ได้เท่าไหร่ครับ
นะ
ให้5
ให้5
แล้วก็อะไรอีก
ความไวอะ
ก็ ผมไปให้5
ให้ 5เลย
รอไม่นานด้วยเนาะใช่ไหม
แล้ว
ความ
รสชาติ
รสชาติอะ
ชาติให้5
ให้5โห
รสชาติก็ให้5คะแนน ตัวนี้มั่ง ขิม รีวิวไก่ทอดหน่อยค่ะ ไก่ทอดร้านนี้อร่อยไหมคะ อร่อย ให้กี่คะแนนคะ ให้1คะแนนแต่ว่าอร่อยมากแต่ว่าให้1 คะแนน
อ้าวคุณไม่ report อ่ะ
โอเค
สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึง
อันนี้ชมวิวเขาค้อพี่คุณรีวิวให้ทั่วๆเลย
ที่กลาง เต็นท์แล้วครับ
เขาเรียกชมวิวเขาค้อ
นี่คืออันนี้คือชมวิวเขาค้อนะครับ
เป็นลานกางเต็นท์
ลานกางเต็นท์นะครับ แบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะโชว์ภาพให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้เผลอกดปุ่มผิดครับ นี่ครับผมจะพาไปชมที่ชมวิวเขาค้อครับ นี่ครับ นี่คือชมวิวเขาค้อนะครับ ที่ที่เราจะมากางเต็นท์กันนะครับ เราอยู่ที่เขาค้อครับ จากที่เรามาจากร้านกินไก่ทอดครับ ชอบกินไก่ทอดมากเลยครับ อร่อยดี ครับ อันนี้คือ ตรงนู้นอ่ะ ผมพาไปดูจุดที่เราจะกางเต็นท์กันนะครับ ร้านไก่เมื่อกี้ ผมบอกไปเลยไหมว่าให้10 ดาวเลย แต่อย่าไปพูดถึงมันเถอะครับ เพราะว่า ผมเผลอแทะกระดูกก็มันเจ็บฟันมากเลยครับ นี่คือ <coughs> ที่ที่เราจะกางเต็นท์อยู่ตรงนี้กันนะครับ นี่ครับ มี เก้าอี้ด้วยครับ แล้วก็มีกระเป๋ามีอะไรครับ เดี๋ยวรอชม part ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
คืนนี้ที่ชมวิวเขาค้อนะคะ อันนี้เขาคิดค่าบริการกางเต็นท์ผู้ใหญ่คนละ200 บาท ห้องน้ำสะอาดโอเคเลย แล้วก็น้ำอุ่นแรงใช้ได้ มีจุดต่อไฟให้ ลานค่อนข้างเป็นส่วนตัว เพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าเขาไม่ขอรับเยอะ เพราะว่าห้องน้ำเขาน้อย เขาก็เลยไม่รับปริมาณเต็นท์เยอะ งั้นเด็กๆก็จะมีพื้นที่วิ่งค่อนข้างเยอะ โอเคเลย
ยัง
วันนี้ทำ อะไรคะ
สเต็ก pork chop ครับ
ใช่ น่ากินมาก
ซีน เราก็ซีนมานะครับหมักมา
อืม
สองชิ้นนี้คือชิ้นที่ทำเสร็จแล้ว
ซึ่งนี่เราก็ตั้งกระทะ
สองชิ้นนี้คือทำชิ้นที่ทำเสร็จแล้วครับ
ฮะ ใช่
ให้มันอร่อยลงตัว
<laughs> คุณชอบไหมครับ
พูดเหมือนคนโปรโมทสินค้าเลยอะ
คุณชอบไหม
ชอบครับแต่คุณยังไม่ได้กินเลยแม่พูด
ชอบครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวแล้วแม่เอามีดไปช่วยหั่นอ๋อข้างหลังแบบว่า ทำสเต็กหลังกังหันลม
ใช่
ข้างหลังเป็นฉากกังหันลม
ไม่ชอบนะ
แต่ตอนนี้กังหันลมไม่หมุนเลย <laughs> ไม่มีลม
ก็จะเริ่มเย็นแล้วนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นกังหันลมจริงๆเสียงดังเนาะ
ต้นเป็นตางเนี่ยพ่อ
เออ ไฟเป็นทางเลย มีไฟในข้างในด้วย
แม่
ฮะ
เออสวย
จ๋าสองคน
อืม เริ่มมืดแล้ว
อันนี้อยู่ในเต็นท์เหรอ
ใช่ เอาไว้ใช้ในเต็นท์
แม่ชิมไป แม่ ชิมตายใช่ไหม
ยิ้ม กินอะไรอยู่
แม่
หมอกเต็มเลยครับทุกคน6 โมงแล้ว หมอกลงเต็มเลย
มันเรียกว่าแม่คะนิ้งเหรอ
แม่นึกว่าใยแมงมุม
อืม
มันน่าจะเย็น
คิม ทิพเคยเห็นหมอกไหมคะ
สวัสดีอะไรล่ะ
เอามาดู
คำอยู่ในเต็นท์แล้ว สบายกว่าเยอะ ใช่ไหม ใช่ ผมอยู่ในเต็นท์แล้ว เอาอ้วนเอา
จริงๆไปข้างล่างอ่ะก็ตัวนะ
รักพี่ไหม
อยากที่
รักเขาแหละ
ดูตรงนี้
เข้ามาเท้าเข้ามา คิมขยับลงไปกัน
นี่ อ่ะ
อ่านยาก
วันใหม่ในเมืองอะไรนะ
จุดพุ่นยามกันแล้วอายุนจังหวัดกอบกอบเปเตอร์กิ้งกิ้งนานิปา นาฬิกาปลุกจองเตียงย้อง พอไปเจอเจอหานดาวโยก้าเด็กๆเราจะต้องไปจังแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เอ๊นั่นใจ เตียง นั่งอยู่ห้องน้ำ อย่าลืมปิดห้องน้ำให้สนิทด้วยนะ
โอ้ยเก่งจังจำได้ทุกตัวเลยอะ <laughs> เก่งจัง
คิม
ที่มันร้อนหกเส
แต่เอาใช่ไหมคะ
แต่เอาไอ้อะ
อืมแม่ไทย
แม่นั่งขิงกินหมดตัวเลย อร่อย ขิง แม่ อยากไปตกไปกับแม่
กินข้าวผัด ของที่นี่ อร่อยไหมคะ อร่อยพี่คุณอร่อยไหมครับ
มาก
อร่อยมากพี่คุณบอกว่า
ไม่ผัดแม็กกี้ด้วย
อ๋อพี่คุณได้เหยาะแม็กกี้ด้วยยิ่งอร่อยไปใหญ่เลย
ถ้ากินข้าวผัดนี่เราไม่ใช้แม็กกี้นะ
กินเป็นผู้หญิง
อืม
ช่วยโฆษณาด้วย
โอเค
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ครับพวกเรา 8:45แล้วยังมีหมอกอยู่เลยครับ
แดดมาแล้วแสบตา
เดี๋ยวให้ดู นี่ เห็นไหม
พระอาทิตย์อยู่นู่น เห็นไหม
พระอาทิตย์พระอาทิตย์อยู่นู่น นี่คือ 8:45นะครับดูสิ บรรยากาศยังดีอยู่เลย สุดยอด มาซ้ำแน่นอน ชมวิวเขาค้อนะครับ ค่ากางไม่แพงด้วย ผู้ใหญ่หัวละ200เด็กฟรีครับ มีจุดต่อไฟนี่สบายห้องน้ำที่เนี่ยสะอาดมาก
ห้องน้ำสะอาด ใช่ห้องน้ำสะอาดมาก
สะอาดมาก ใช่แล้วเขารับคนด้วยความที่เขารับคนไม่เยอะ
อืม
มันก็เลยแบบรักษาความสะอาด
เขาจำกัดจำนวนเขาไม่รับเยอะ
ใช่
เขาบอกว่าห้องน้ำเขาน้อยกลัวจะไม่พอ
ก็ ผู้ใหญ่ ของผู้หญิง2ผู้ชาย2ห้องน้ำอ่ะ
มีน้ำแข็งตักฟรีทั้งคืนด้วย
ใช่
อืม
เนี่ยดีแล้วก็ น้ำ เวลาอาบน้ำอุ่นที่แบบจากแก๊สอะสบายมาก นะฮะอยากแนะนำให้ทุกคนมานะครับ ชมวิวเขาค้อ เดี๋ยวใส่ ปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม